สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ เรามาอัปเดตพระขุนแผน นะครับ ในเพจบ้านกูมีดี FC กันนะครับว่า เรายังพอ เหลือแบ่งปันพระขุนแผนพิมพ์ไหนบ้างนะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นทรงพลใหญ่ เนื้อดินนะครับเนื้อดินผสมทรายเสกนะครับแบบนี้ นะครับยุคต้นนะครับราวปี 2500 นะครับแบบนี้ เป็นขุนแผนเนื้อดินนะครับขุนแผนเนื้อดินยุคต้นนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับสวยดูง่ายนะครับสวยดูง่าย <coughs> มีความหนานะครับมีความหนามีสีสันที่ค่อนข้างจะ คมเข้มนะครับแบบนี้นะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สอง แบบนี้นะครับ องค์ที่สอง ก็จะมี หน้าตานะครับมีความมีหน้าตาให้เห็นชัดขึ้นนะครับมีความมีหน้าตาให้เห็นชัดขึ้นสังคติติดชัดเจนนะครับ พระเนื้อหามีความหนาชัดเจนนะครับเนื้อดินยุคต้นอีกเหมือนกันนะครับแบบนี้ หน้าตา ชัดแจ๋วนะครับหน้าตาชัดแจ๋วคราบใครก็ สวยงามนะครับ ผิวพรรณดีนะครับคราบใครสวยงามผิวพรรณดีนะครับ นี่ครับ ให้ดูรอบองค์นะครับให้ดูรอบองค์นะครับชอบองค์ไหน ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับนี่มีมดอีกแล้วนะครับมีมดอีกแล้วแสดงว่าองค์นี้นี่นะครับ นี่ครับเนื้อหา สวยงามมากนะครับเนื้อหาสวยงามมากนะครับ นี่ครับ ชอบองค์ไหน นะครับชอบองค์ไหนก็สามารถทัก ไลน์นะครับ แคปหน้าจอแบบนี้นะครับแล้วทักไลน์มาได้เลยนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้นะครับ ทรงพลใหญ่นะครับ องค์นี้ หน้าตาติดชัด นะครับ หน้าตาติดชัดตาเป็นตั๊กแตนเลยครับองค์นี้สวยเด้งมากนะครับเนี่ย เป็นเนื้อดินผสมผงนะครับเนื้อดินผสมผงผสมทรายเสกแบบนี้นะครับเนี่ย พอส่วนผสมต่างนะครับมวลสารต่างนะครับผิวพรรณพระนะครับ ไขก็ดูต่างนะครับแล้วก็มีเสน่ห์นะครับองค์นี้หน้าตาเป็นตาตั๊กแตนเลยนะครับแบบนี้ นี่นะครับ ให้ชมรอบๆองค์นะครับประกอบการพิจารณานะครับว่า ชอบองค์ไหนยังไงนะครับก็ทักทายเข้ามาได้นะครับทักกันเข้ามาได้นะครับ ดูซ้ำไปซ้ำมาได้นะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบหมายถึงว่าดูให้ชอบแล้วตัดสินใจซื้อจริงๆนะครับนะครับเพราะว่าพระเนี่ยเรา <coughs> ให้ทุกคนดูแบบ นี่ครับ360องศาไม่มีการปิดไม่มีการบังใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น ดูให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับว่าชอบองค์นี้ไม่ชอบองค์นั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูให้ดีนะครับแล้วก็แคปหน้าจอนะครับทักข้อความมานะครับ นี่ครับ องค์ที่3ผ่านไปนะครับ <coughs> ขุนแผน ทรงพลใหญ่ องค์ที่4นี่นะครับ องค์ที่4เห็นไหม บอกแล้วพระหลวงพ่อ องค์ไหนสวยมีหน้ามีตาองค์ไหนสวยเนี่ยมดเนี่ยแหมหวานเจี๊ยบเลยนะ องค์ที่4ครับนี่ครับ นะ ชอบองค์ไหนนะครับก็ทักข้อความมานะครับพระสวยงามนะครับแบบนี้นะครับ พระมีความสวย นะครับ ให้ดูได้ แบบ ชัดๆติดขอบจอแบบนี้เลยนะครับพระมีความสวยมากนะครับนี่มือไม้นะครับสังคติติดชัดหน้าตาติดชัดนะครับ เส้นซุ้มก็คมนะครับหูคมนะครับ นี่ครับ นะครับใครชอบแบบไหนก็ ทักข้อความเข้ามานะครับขอบตรงขอบตัดชัดเจนนะครับเนี่ย นะครับ นี่ครับเนื้อหาชัดเจนนะครับ เนื้อหาชัดเจน เนี่ย ชอบทักเข้ามานะครับ มีอะไรอีก มีอะไรอีก ปางมารวิชัย นี่ครับขุนแผนมารวิชัยองค์นี้มีเคลือบนะครับ องค์นี้มีเคลือบนะครับปางมารวิชัยแบบนี้นะครับ องค์นี้มีเคลือบนะครับเนี่ย ข้างหลังเป็น หลังกุมารทองนะครับองค์นี้มีเคลือบ นี่ครับ หลังเป็นหลังกุมารทองนะครับแบบนี้ สวยครับ ก็ชอบแบบนี้ก็ทักเข้ามานะครับวันนี้ก็ เป็น พระ ขุนแผนนะครับที่เรา มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกันนะครับว่า เรายังมีพระขุนแผน อะไรเหลืออยู่บ้างนะครับในเพจบ้านกูมีดี FC นะครับขุนแผนซุ้มเรือนแก้วนะครับแบบนี้ ซุ้มเรือนแก้วนะครับ สวยงามมากนะครับ ซุ้มเรือนแก้วนะครับหน้าตาก็ พอมีให้เห็นเขาลางนะครับ <coughs> พอมีให้เห็นเขาลางนะครับเป็นเนื้อดินนะครับซุ้มเรือนแก้วเป็นเนื้อดินนะครับนี่ครับ นะครับชอบแบบนี้นะครับชอบแบบนี้ให้รีบทักมานะครับขุนแผนซุ้มเรือนแก้วนะครับ มีขุนแผนอะไรอีกเอามาดูกันนะครับ มีขุนแผนเนื้อว่านนะครับเป็นขุนแผนชมตลาดเนื้อว่านนะครับนี่ เป็นขุนแผนชมตลาดนะครับเนื้อว่านนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ นะครับเป็นขุนแผนชมตลาดเนื้อว่านนะครับ อันนี้อาจจะเป็นยุคหลังแล้วนะครับดูจากเนื้อหามวลสารน่าจะเป็นยุค หนึ่งกว่านะครับหนึ่งกว่านะครับ นี่ครับพระสวยคมนะครับพระสวยคม มีขุนแผนอะไรอีก มีองค์นี้นะครับเป็นขุนแผนปลุกกุมารนะครับหน้าตาก็ สวยงามนะครับหน้าตาสวยงามมีหน้ามีตาติดนะครับเป็นขุนแผนปลุกกุมารด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันนะครับแบบนี้ นี่ครับ เป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินหลังยันนูนแบบนี้นะครับก็ ใครชอบก็ทักข้อความมานะครับใครชอบก็ทักข้อความมา สวยๆนะครับพระเนื้อหาดีนะครับพระเนื้อหาดีหน้าตาติดนะครับ หน้าตาติดนะครับแล้วก็ผิวพรรณเป็นทูโทนแบบนี้นะครับเกิดจากการเผานะครับเกิดจากการเผา แบบนี้นะครับ สวยงามทีเดียว นะครับ แล้วก็ มีขุนแผน นี่นะครับมีขุนแผนเนื้อแร่เนื้อเมฆพัดนะครับเนี่ย อันนี้หายากหน่อยนะครับอันนี้หายากหน่อยนะครับจะเป็น เรียกว่า นี่ครับ ในยุคต้นสมัยนั้นนะครับนี่เล่นหากันเป็นเนื้อแร่เนื้อเมฆพัดแบบนี้นะครับในหนังสือมงคลทิพย์ก็มีลงเอาไว้นะครับ มีลงเอาไว้พิมพ์ขุนแผนทรงกุมารนะครับปางมารวิชัยแบบนี้นะครับ เนื้อหาสวยงามนะครับดูได้นะครับ ดูได้เลยนะครับเนี่ย เนื้อหามวลสารสวยงามนะครับ ใครชอบก็ ทักข้อความมาคุยกันนะครับเพราะว่าเป็น ขุนแผนที่หายากนะครับอีกพิมพ์หนึ่งนะครับหายาก แล้วก็องค์สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็ดูกันแล้วก็ดูไม่เบื่อนะครับก็เอามาให้ชมกันอีกนะครับ ดูกันแล้วก็ดูไม่เบื่อก็เอามาให้ชมกันอีก ปิดท้ายรายการนี้นะครับ รวมพระขุนแผนนะครับก็ปิดท้ายรายการนี้ด้วยขุนแผนขี่หงพลายนะครับแบบนี้ขุนแผนหงพลายขี่หงพลายแบบนี้นะครับ ก็องค์นี้สวยงามมากนะครับเป็นเนื้อน้ำมันนะครับเป็นเนื้อน้ำมันผสมว่านนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่เนื้อหาสวยงามนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับก็แนะนำเลยนะครับไม่ได้หากันง่ายๆนะครับเนื้อน้ำมันแบบนี้นะครับ แล้วก็ เนื้อหาก็จบง่ายครับเนื้อหาจบง่ายนะครับ นี่นะครับพระสวยงามขยายเนื้อดูให้ชัดๆได้เลยนะครับพระองค์นี้เนื้อหาสวยงามมากนะครับ เนื้อหาสวยงามมาก นี่ครับ โอ้โห ดูเนื้อนะครับออกเป็นเขียวก้านมะลิซะด้วยซ้ำนะครับ โอเคนะครับ แล้ว
ฮัลโหลจ้ะเจ้
เรามาพบกันนะครับใน คลิปต่อไปนะครับในคลิปต่อไปจะพยายามอัปเดตนะครับพยายามอัปเดตให้ได้ชมกัน
อ๋อล้างจานอยู่จ้ะเจ้ อ๋อไม่ได้ไปจ้ะยังไม่ได้ไป
นะครับอยู่เรื่อยๆ